คุณผู้ชมกำลังอยู่กับรายการเจาะเกาะติดช่วงที่สองในช่วงเกาะกู้ภัยนะคะ วันนี้เราจะไปกันที่มูลนิธิขอนแก่นสามัคคีอุทิศค่ะ เพราะว่าได้รับรายงานกันว่าความเจริญเมื่อเข้าไปที่ขอนแก่นมากๆ วันนี้อุบัติเหตุที่ขอนแก่นนั้นเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณนะคะ เราต้องไปดูค่ะว่าการที่รับแจ้งมาแต่ละครั้งนั้นเป็นข้อมูลความจริงหรือไม่ คุณชนะชัยแก้วผางรวมถึงทีมงานก็จะอาสาไปเกาะกู้ภัยอยู่ที่นั่นนะคะ ติดตามพร้อมกันในช่วงนี้ค่ะ
เราเริ่มเกาะติดภารกิจกู้ภัยมูลนิธิขอนแก่นสามัคคีอุทิศตั้งแต่เวลาหนึ่งทุ่มกระทั่งเวลาผ่านไปไม่ถึงครึ่งชั่วโมงอาสาสมัครกู้ภัยได้รับแจ้งจากอาสาลูกข่ายว่าเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ถูกเฉี่ยวชนมีผู้ได้รับบาดเจ็บบริเวณซอยศรีจันทร์ในพื้นที่อำเภอเมืองขอนแก่น หญิงสาวรายนี้คือผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ที่ได้รับบาดเจ็บตอนนี้เธอมีแผลบริเวณแขนและขาอาสาสมัครกู้ภัยเร่งให้การปฐมพยาบาลเบื้องต้นด้วยการทำความสะอาดแผล
ไม่ไม่ไม่ก็พอดีกอหญ้าตรงนี้มัน มันนุ่มๆอ่ะก็เลยไม่ไม่อะไรมาก
ป้าครับอุบัติเหตุแถวนี้เกิดขึ้นบ่อย
โอ้ยบ่อยบ่อยบ่อยมากเลยนะบางทีรถมารถมอไซค์นี่ก็ขี่เร็ว
เป็นอุบัติเหตุ
ไม่ค่อยระวัง บางทีออกจากซอยออกจากซอยมาก็มาเจอ เมื่อก่อนนี้ก็อยู่ ตรงออกทางนู้นอ่ะ เด็กรู้สึกจะเด็ก
อาสาสมัครกู้ภัยขอนแก่นสามัคคีอุทิศเร่งนำหญิงผู้บาดเจ็บไปส่งยังโรงพยาบาลเวลาเดียวกันคู่กรณีของเธออ้างว่าผู้บาดเจ็บขับขี่รถจักรยานยนต์มาอย่างรวดเร็ว
เพราะน้องขับแรงมากแบบดังปื๊ดแล้วก็พุ่งเข้ามาเลย เพราะว่าน้องเขาบอกว่าเขาขับมาช้าๆเบรกไม่ทันไม่ใช่ เพราะลักษณะเบรกไม่ทันอ่ะ มันจะต้องถลำกับตัวที่น้อง
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะไล่เรียงเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับก็คือรถเก๋งคันนี้นะครับวิ่งมาทางตรงแล้วก็ส่วนรถจักรยานยนต์ที่มีผู้บาดเจ็บนั้นก็ขับติดตามกันมานะครับก็เลยมาเฉี่ยวกับรถเก๋งซึ่งกำลังเลี้ยวขวามา แล้วทำให้รถผู้บาดเจ็บนั้นนะครับ พลิกคว่ำ บริเวณจุดนี้นะครับซึ่งโชคดีที่ศีรษะนะครับไม่กระแทกกับ เสาไฟฟ้าอาสาสมัครกู้ภัยบางส่วนจำเป็นต้องรอตำรวจมาตรวจสอบเก็บข้อมูลคดีที่สำคัญคือการทำหน้าที่ดูแลทรัพย์สินให้กับผู้บาดเจ็บ ในเรื่องของทรัพย์สินของผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยเราจะมีการ
คือรักษาที่เกิดเหตุรอร้อยเวรมาถึงที่เกิดเหตุครับ ครับครับก็คือเอาทรัพย์สินที่ได้คือให้ร้อยเวร เจ้าของคดีครับ เก็บไว้ คือนำไปให้ผู้เสียหายต่อไป
เวลาเดียวกันอาสาสมัครกู้ภัยอีกชุดกำลังมุ่งหน้าไปตรวจสอบเหตุรถจักรยานยนต์ฝ่าฝืนสัญญาณไฟจราจรชนกับรถยนต์บนถนนมิตรภาพบริเวณสี่แยกหน้าประตูเมืองขอนแก่น ชายรายนี้คือผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ฝ่าสัญญาณไฟจราจรพุ่งชนกับรถยนต์ที่ขับมาตามปกติ คุณผู้ชมครับตอนนี้อาการของผู้บาดเจ็บนะครับมีแผลที่บริเวณช่องท้องนะครับและตอนนี้มีแผลถลอกตามร่างกาย อาสาสมัครกู้ภัยกำลังให้การปฐมพยาบาลเบื้องต้นกับเขานะครับ
และในตอนต่อไปของเกาะกู้ภัย พวกเขาก็ยังคงเกาะติดอยู่กับมูลนิธิขอนแก่นสามัคคีอุทิศนะคะ เพราะได้รับรายงานว่ามีอุบัติเหตุที่ต้องเข้าไปช่วยเหลือ แล้วก็มีผู้ที่บาดเจ็บสาหัสกว่าในกรณีแรกด้วย สามารถส่งข้อมูลมาแลกเปลี่ยนกับเราได้ที่นี่นะคะ แจ้งเจาะติด แอท จีเมล ดอท คอม ค่ะ ยังคงพร้อมเป็นสื่อกลางสำหรับการแก้ปัญหาอย่างรวดเร็วที่สุดค่ะ